สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาษาถิ่นนะคะ ภาษาถิ่นก็คือภาษาที่พูดกันแต่ละท้องถิ่น ซึ่งในประเทศไทยเนี่ย เราจะแยกภาษาถิ่นออกได้ประมาณ 3 ถิ่นนะคะ คือถิ่นภาคเหนือ ที่เราพูดกันเจ้า เจ้านั่นนะคือภาษาถิ่นเหนือ สำเนียงก็จะแตกต่าง พูดช้าๆ เนิบๆ ต่อมาก็จะเป็นภาษาถิ่นอีสานที่เราจะใกล้ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เราก็จะมีภาษาออกจะเป็นภาษาอีสานก็คือคล้ายๆ ภาษาลาว อีกถิ่นหนึ่งก็คือภาษาใต้นะคะ ภาษาใต้ไม่ใช่ภาษาทองแดงนะลูก ภาษาที่มีแต่เสียงคล้ายแต่ไม่มีศัพท์นะไม่ใช่ ภาษาใต้จริงๆ จะต้องมีคำศัพท์ที่ไม่เหมือนภาษาภาคกลาง ในที่นี้นะคะ จะเป็นสื่ออุปกรณ์ที่จะพูดถึงภาษาถิ่นเหนือ ใต้ อีสาน และมีภาคกลางปนอยู่ ส่วนบางอันถ้าพอรู้ครูจะใส่ภาษาระยองลงไปด้วย และครูมีคลิปอีกอันหนึ่งที่เป็นภาษาระยองโดยเฉพาะนะคะ เป็นความรู้นะคะ ไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ คำแรกเป็นหมวดของผลไม้ ภาษาถิ่นคำแรก คำว่าสับปะรด เป็นภาคกลางนะคะ ระยองเรียกว่าสำมะรด ภาษาเหนือเรียกว่ามักขนัด ภาษาอีสานเรียกว่าบักนัด ภาษาใต้เรียกว่ายานัด ยานัด ยานัดคือลูกสับปะรด เสียงก็จะไม่เหมือนกัน มักขนัดก็จะเป็นเสียงบางหน่อย เบาหน่อย บักนัดเข้มแข็งหน่อย ภาษาใต้ก็จะเร็วๆ ยานัดนะคะ คำที่สองค่ะ ฝรั่ง ฝรั่งเป็นภาษากลาง ภาษาเหนือเรียกว่าบักแกว ภาษาอีสานเรียกบักสีดา ภาษาใต้เรียกชมพู่ ชมพู่นะคะ คนระยองเรียกฝรั่ง ไม่เหมือนกันนะคะ ภาษาใต้ชมพู่หมายถึงฝรั่ง แต่ถ้าชมพู่คนใต้เรียกน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ อย่างนี้เป็นชมพู่ แต่ถ้าชมพู่คือฝรั่ง กินให้ถูกนะ หยิบให้ถูกนะลูก ต่อไป มะละกอค่ะ ภาคกลาง ภาคเหนือเรียกว่าหมากก๋วยเต็ด ภาคอีสานเรียกว่าบักฮุ่ง ภาษาใต้จะตัดคำหน้าออกเรียกว่าลอกอ คนระยองเรียกมะละกอ เสียงจะเหน่อไปหนึ่งวรรณยุกต์ เห็นไหมคะ มะละกอ ต่อไป ฟักทองค่ะ คนระยองเรียกว่าฝักทอง ฟักเป็นฝักทอง ภาษาเหนือเรียกว่าบะหน่ำแก้ว ภาษาอีสานเรียกบักอึ ภาษาใต้เรียกน้ำเต้า ฟักทองคือน้ำเต้า แต่ลูกน้ำเต้าเขาจะเรียกลูกแฟง แฟงเรียกขี้พระ โอ ไปใหญ่แล้ว <laughs> นะ ต่อไป ภาษากลางขนุน ภาษาเหนือเรียกว่ามะหนุน ภาษาอีสานเรียกบักมี่ ภาษาใต้เรียกหนุน ลูกนุ่น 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 นะ แต่ถ้าเป็นขนุนเละๆ เขาไม่เรียกลูกหนุน เขาเรียกจำปาดะ คนระยองเรียกขนุน เรียกขนุน ขนุน ไม่ใช่ขนุนนะคะ ขนุน น้อยหน่า ภาษาใต้เรียกว่าน้อยหน่าปกติ อีสานเรียกบักเขียบ แต่ต้นบักเขียบนั่นแหละคือต้นน้อยหน่า บะแนคือภาษาเหนือ คนระยองก็เรียกน้อยหน่าเหมือนกัน แต่ออกเหน่อๆ หน่อย น้อยหน่า น้อยหน่า เสียงจะเหน่อขึ้นไปเสียงหนึ่งกว่าเสียงภาคกลาง ต่อไป ฟัก ภาษาระยองเรียกว่าฝัก ฝัก หรือแฟงก็เรียก ฝักกับแฟง ภาษาเหนือเรียกแฟง อีสานก็แฟง ภาษาใต้เรียกขี้พร้า ขี้พร้า ขี้พร้า ต่อไป ภาษาถิ่น ระยองเรียกว่าพุทรา ภาษากลางคือพุทรา เหนือเรียกว่าบะตัน ภาษาอีสานเรียกว่าบักทัน สังเกตนะคะ ภาษาอีสานมีแต่บักขึ้นต้นเต็มเลย บักเขียบ บักอึ บักมี่ บักทัน ภาษาใต้ก็เรียกพุทราปกติ แต่เสียงจะเหน่อๆ หน่อย ละมุด ภาษาระยองเรียกละมุด เห็นไหมคะ มีเสียงสูงหนึ่งเสียง ละมุด ภาษาเหนือเรียกว่า ละมุด ละมุด นะ อีสานเรียกบักมุด ภาษาใต้เรียกสวาค่ะ สวา ต้นลูกสวา ไอ้หมุดรังนี่ครูไม่เคยได้ยิน ครูเคยได้ยินสวา ลูกสวา สวา เขาเรียกสวา สวาคือลูกละมุด ต่อไป ข้าวโพด ภาษาเหนือเรียกว่า ข้าวโพด ภาษาอีสานเรียกเข่า ภาษาเหนือเรียกเข้า ภาษาใต้เรียกคงเลย คนละคำไปเลย เป็นศัพท์เฉพาะไปเลยนะคะ ข้าวโพด ข้าวโพดกับคง คำว่ามาก ภาษาเหนือเรียกว่าจ๊าด จ๊าดเนี่ยเยอะ นักก็เยอะ จ๊าดนักคือมากจังเลย ภาษาอีสานคือหลาย ภาษาใต้เรียกว่านัดเนียน นัดเนียน ภาษาระยองเรียกว่าบานเบอะ ภาษาถิ่นคำต่อไปคำว่าโมโห ภาษาอีสานบอกสูน ข้อยสูนหลาย สูน สูนหลาย คือโกรธมาก ภาษาใต้เรียกว่าวิบ ภาษาเหนือเรียกว่าโขด โขดคือโกรธ ภาษาระยองคล้ายภาษาใต้นะคะ มีวิบกับเขาเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ใช้คำว่าง่าน โกรธคนระยองบอกง่าน คำมาจากคำว่างุ่นง่านหรือเปล่า ครูไม่แน่ใจนะ แต่คนระยองเวลาโกรธเขาบอก โอ้ย ง่าน ง่านซะ คือโกรธมาก ฝรั่ง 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 บักสีดากับบากวย บากวยกา นี่ภาษาไหน เมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนกันเลยเนาะ จำได้ไหม เมื่อกี้คนละคำเนาะ อาจจะเป็นแต่ละถิ่น บ่ากวย บ่ากวยกา บ่ากวยกา คือฝรั่ง ภาคใต้เหมือนเดิมค่ะ วิ่ง ภาษาเหนือเรียกว่า หล่น ภาษาอีสานเรียกว่าแล่น ภาษาใต้เรียกแหลน อร่อย ภาษาเหนือลำ อีสานก็แซ่บ ภาษาใต้ก็หรอย คนเหนือบอกลำแต๊ๆ แปลว่าอร่อยมาก อีสานบอกแซ่บอีหลี แปลว่าอร่อยมาก ภาษาใต้ก็บอกว่าหรอยจังฮู้ ก็แปลว่าอร่อยมาก เหมือนกันค่ะ สับปะรด อ้าว ซ้ำนะ เราเรียนไปแล้ว ช้าง ภาษาระยองเพี้ยนเป็นช่าง ช่าง ลดวรรณยุกต์ลงมาเป็นช่าง ภาษาภาคกลางคือช้าง ภาษาเหนือเรียกว่าจ๊าง เรียกว่าจ๊าง ภาษาอีสานเรียกส้าง ภาษาใต้เรียกฉาง ฉาง ต่อไปมะละกอ บักกวยเตดไปแล้ว บักหุ่งไปแล้ว ละกอไปแล้ว ทำงาน ภาษาเหนือเรียกว่า เยียะ เยียะงาน ภาษาอีสานบอกว่าเฮ็ดเวียก ภาษาใต้ก็คือทำงานปกติ มีคำล้อเลียนเด็กนะคะ ของภาษาเหนือบอกว่า โอ้ย เยียะก๋านเยียะงานละเนิบเนิบ เรื่องกินละไวปานวอก แปลว่าอะไร เยียะก๋านเยียะงานละเนิบเนิบ เวลาทำงานแล้วก็ช้าเชียว เรื่องกินละไวปานวอก เวลากินเนี่ยไวยังกะลิง อันนี้คนเหนือเขาพูดล้อเล่นเด็กนะคะ คำว่าพูด ภาษาภาคกลางก็คือพูด ภาษาถิ่นคืออู้ พูดคำท้องถิ่นก็อู้กำเมือง ภาษาอีสานก็ว่าว ว่าวอีสาน ภาษาใต้ก็แหลงใต้ แหลงใต้ นั่นแหละภาษาเขานะคะ คำว่าเด็ก ภาคเหนือเรียกว่าละอ่อน ละอ่อน ภาษาอีสานเรียกว่าเด็กน้อย ภาษาใต้เรียกว่าไข่นุ้ย แล้วถ้าคนแก่ล่ะ คนแก่ภาคบ้านเราก็จะเรียกย่ายาย ภาคเหนือเรียกป้ออุ๊ย แม่อุ๊ย ภาคอีสานล่ะคะ พ่อปู่แม่ย่า ภาคใต้ล่ะ ภาคใต้ก็จะเป็นพ่อแก่แม่แก่หรือแม่เฒ่า ประมาณนี้นะคะ ภาษามาตรฐานคำว่าเชิญ ภาษาเหนือจะออกเสียงเป็นเจิญ อีสานก็เป็นเซิญ ภาษาใต้ก็เชิญปกติ ชอช้างเนี่ยภาคเหนือจะออกเสียงเป็นจอจาน และภาคอีสานจะออกเสียงเป็นซอโซ่ ทุกคำเลยค่ะ มาถึงคำที่เราได้ยินจากเพลง ภาษาภาคกลางบอกว่าโกหก คนเหนือบอกว่าขี้จุ เคยได้ยินในเพลงใช่ไหม ขี้จุเบเบ ภาษาอีสานบอกขี้ตั๋ว ขี้ตั๋ว เหนือบอกขี้จุ อีสานบอกขี้ตั๋ว ใต้บอกขี้หก ขี้หกทั้งเพ โกหกหมดเลยนะคะ คำว่าดู ภาษาเหนือว่าผ่อ ไปผ่อจ๊างกั๋นบ่ละอ่อน ไปผ่อจ๊างกั๋นบ่ละอ่อน ก็คือเด็กน้อยไปดูช้างกันไหม ภาษาอีสานก็จะเป็นเบิ่ง เบิ่งซ้าง เบิ่งซ้าง ภาษาใต้ก็จะเป็นแล ไปแล ไปแล ลองแล ก็คือลองดูนั่นเอง คำว่าเดินนะ ภาษาเหนือเรียกว่าเตียว เตียวเซาะ เตียวหา ก็เที่ยวเดินเสาะเดินหา ภาษาอีสานก็บอกว่าย่าง ย่างที่แปลว่าย่างปลาย่างปูนะเหมือนกันเลย แต่เป็นคำว่าก้าวย่างมากกว่า ภาษาถิ่นใต้ก็ใช้คำเดียวกันกับภาคกลาง อาจจะออกสำเนียงไปเท่านั้นเอง ภาษาต่อไปนะคะ คำว่าเพื่อน ภาษาเหนือก็จะเป็นเปื้อน เป็นเปื้อนกับอ้าย ภาษาอีสานเรียกเสี่ยว ภาษาใต้เรียกเพื่อน เพื่อน แบบนี้ เสียงจะเพี้ยนไปนิดนึงบางคำนะคะ แค่นั้นเอง ต่อไป คำว่ารัก ภาษาเหนือบอกว่าฮัก อีสานก็ฮัก ภาษาใต้บอกรัก รัก มีหอนำด้วย เสียงหนักหน่อย รัก นะคะ ต่อไป คำว่าเธอ ภาษาถิ่นนะคะ ภาษากลางคือเธอ ภาษาถิ่นเหนือคือคิง ครูเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะ และภาษาอีสานบอกว่าเจ้า แต่ภาษาใต้จะเป็นเธอก็ได้ แต่ถ้าโตกว่าเขาเรียกเติน ถ้าเล็กกว่าเขาเรียกสู สูกับเติน เตินก็เหมือนท่านน่ะ แต่ก็เรียกเติน เตินก็คือท่านนั่นเอง คุยคุณสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ ประมาณนั้น ต่อไป คำว่าฉัน ตัวฉันเนี่ย ภาษาเหนือบอกว่าเฮา หรือข้าเจ้า ภาษาอีสานเรียกว่า ข้อย ภาษาถิ่นใต้ ฉานเหรอ ครูไม่เคยได้ยิน แต่ครูเคยเห็นเขาใช้เหมือนกันนะคะ ใช้ฉันปกตินี่แหละนะคะ เราก็พอรู้บางคำ เผื่อว่าเราจะได้ใช้จากการฟังคนอื่น แล้วเราก็จะสามารถแปลคำเหล่านั้นได้ เดี๋ยวครูจะส่งไปพร้อมกับคลิปภาษาระยองนะคะ ลองฟังดูนะ เป็นความรู้ว่าในภาษาไทยเนี่ย ภาษาถิ่นมีบทบาท เราใช้กันอยู่ เราก็จะต้องฟังเขาให้พอรู้เรื่องบ้าง จะได้สื่อสารกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ